รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เฉพาะผู้ใหญ่ควรได้รับคำแนะนำ
ครับก็ channel เรานะฮะก็เปิดมาได้แล้วหนึ่งปีนะฮะ ก็อยากจะรู้ครับว่าไอ้โลโก้ Domies เนี่ยที่มีตัวเหี้ยเนี่ยครับเป็นส่วนประกอบอะครับแม่งเป็นเหี้ยประเภทไหนครับ คือเราตอนตอนเอามาใช้ใหม่ๆแล้วก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นเหี้ยประเภทไหน เป็นเหี้ยแบบ Komodo dragon เป็นตะกรวดเป็นตุ๊ดตู่เป็นแลนหรือเปล่าอันนี้เราไม่เข้าใจครับ เราก็ต้องใช้เอ่อสื่อกลางครับในการ จำแนกว่า Domies เป็นเหี้ยประเภทไหนครับก็ต้องนี่แหละครับ Dek-D Dek-D ครับเป็นแอปตอนนี้ครับแอป Dek-D เนี่ยกำลังเป็นที่ระบาดใน Facebook มากนะฮะคือ มองไปทางไหนเขาเขาก็เล่นกันนะครับ เล่นหลายอย่างเช่นคุณเป็นใครในทองเนื้อก้าวบ้างคุณเป็นใครในนู่นในนี่โอ้โหเยอะแยะไปหมดครับคุณเป็นเกมเมอร์ท่านไหนเอออย่างเงี้ยก็มีเยอะครับมีแชร์กันให้ว่อนเลยครับแต่ว่า แอปที่เราจะมาใช้ในวันนี้นะครับคือ Domies เป็นเหี้ยประเภทไหนครับคือโลโก้ Domies นะครับไม่ใช่ตัวผมนะผมไม่เหี้ยนะครับผมไม่เหี้ยเหมือนโลโก้นะครับแต่โลโก้เราเป็นตัวเหี้ยนะครับมามาดูกันดีกว่าครับว่า Domies เป็นเหี้ยประเภทไหนอ่ะมาดูกันเลยครับข้อแรก เมื่อราชาเหี้ย โอ้ราชาเหี้ยด้วยนะให้เงินคุณคุณจะเอากี่บาทอ๋อคือพระราชาตัวเหี้ยเนี่ยนะฮะให้เงินเราแล้วเราจะเอากี่บาทอ่ะมาดูกันว่า โอ้โหดูช้อยข้อหนึ่งไม่เอาใช้อะไรได้ล่ะเออไม่เอาเออไม่เอาตังค์นะฮะ ข้อที่สองร้อยห้าสิบเอาไปให้เจ้าของ ห้าพันบาทเอาไปซื้อปืนโอ้ยใครคิดคำถามวะเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยข้อที่สี่ครับ หนึ่งล้านบาทแล้วเอาเงินทั้งหมดไปเผาฮะเอาเงินไปเผา ให้ตายเลย ถ้าเป็นผมนะ จะจะต้องเอาเออ จะต่อไปดีวะเนี่ยตายตาย ดูดูดูทีละอันแล้วกันไม่เอา ไม่เอาตังค์เหรอไม่เอามันก็มันมันก็จะดูแบบว่า หักน้ำใจของราชาเหี้ยครับ คือราชาเหี้ยอุตส่าห์ให้เงินเรามาแล้วอ่ะเราก็ต้องเอาเงินมามาเก็บไว้ของเป็นของเราสิครับเราจะปฏิเสธน้ำใจที่งดงามอันนี้ไม่ได้ครับเพราะนั้นเอาซักแบบว่าไม่โลภมากก็แล้วกันเอาสักห้าพันแล้วกันเอาไปซื้อปืนครับ จะปืนไปยิงใครวะเออช่างมันเถอะอ่ะข้อที่สองครับ โอ้โห เมื่อมีนางเอกอนิเมะหรืออะไรก็ได้ที่คุณชอบบังเอิญ ชอบเหี้ยก็เลย เก็บมาเลี้ยงคุณ โอ้ยคำถามโคตรเหี้ยเหี้ยสมสมกับชื่อแอปเลย คือคำถามก็บอกว่าถ้าเกิดมีตัวละครอนิเมะ สอง ดี เนี่ยครับ อย่างเช่นพวกเรื่องเอ่อเดอะไลท์อย่างเงี้ยแล้วก็ เอ เค บี อย่างเงี้ย ออกมาในโลกความเป็นจริงและเผอิญว่าไอตัวละครตัวนั้นน่ะมันชอบตัวเหี้ย แล้วมันก็เลยเก็บมาเลี้ยง เราจะทำยังไงดี ถ้าเกิดสู้เราเป็นตัวเหี้ยเราจะทำอะไรกับ นางเอกอนิเมะตัวนั้นโอ้โห ดูช้อยครับ ข้อแรก ปกป้องเจ้าของด้วยชีวิตอ่าแสดงว่านี่ครับว่า เป็นคนแบบว่าเป็นพระเอกครับเหี้ยพระเอกครับพี่ฮีโร่อะไรเงี้ยฮะข้อที่สองกัดแล้วแดกแม่งอ้าว <laughs> แดกเลยเหรอโอ้ยมันโหดไปหรือเปล่าเนี่ยข้อสามไม่ยอมกินอาหารเพราะกลัวมียาพิษอ้าวแสดงว่าไม่ไว้วางใจเจ้านายนะฮะ ข้อสี่ เข้าไปนอนตักบ่อยๆอ่าถ้าเป็นตัวผมนะ ปกป้องเจ้าของกับเข้าไปนอนตัก ถ้าเอาแบบเอาแบบความฟินนะต้องข้อสี่ป่ะ ต้องเข้าไปนอนตักเลยครับรับรองฟินมากครับ มาข้อต่อไปครับอันนี้เราไปเล่นผิดคนแล้วนะข้อสามครับถ้าเจอตัวเหี้ย ตัวเมีย โอ้ย มึงนี่ โคตรกดกี่คำถามมึงโคตรเหี้ยเลย ถ้าเจอตัวเหี้ยตัวเมียคุณจะจุดจุดจุดมาดูข้อแรกครับ เฉยๆทำไม คือเฉยๆครับไม่ต้องทำ ขอไข่เข้าไปจีบและทำตัวน่ารักใส่ สาม ฆ่ากัน แล้วไปเกิดใหม่ด้วยกันโอ้ยข้อสี่ ขอแต่งงานบอกลาเมียแล้วไปลบทุยอะไรวะเนี่ยใครใครคิดคำถามวะเนี่ยโอ้โห โอ้จะตอบอะไรดีวะเนี่ยโอ้โห ดูก่อนเลย ถ้าเจอเหี้ยตัวเมียถ้าเกิดว่าสมมติเราเป็นตัวเหี้ยนะ แน่นอนครับถ้าเกิดเจอผู้หญิงสวยๆนะแล้วก็ต้องเข้าไปจีบใช่ไหมถ้าเราเป็นตัวเหี้ยแล้วก็เข้าไปจีบเหมือนกันนี่ข้อสองอ่าตอบเลยมาข้อสี่ครับอย่างไวครับ เมื่อมีกองกำลังฆ่าเหี้ย มา คุณจะจุดจุดจุด ถ้าสมมติว่ามีพวกน้ำมือมนุษย์เนี่ยจะมาฆ่าเหี้ยคือตัวเราเนี่ย เราจะทำยังไงข้อที่หนึ่ง ไปอ้อน <laughs> โอ้โหแบบว่าพี่ครับอย่าทำอะไรหนูเลยหนูกลัวแล้วอย่างเงี้ย ข้อสองฆ่าแม่งโอ้โหอันนี้โหดครับ ข้อสามหมุนตัวไปมา <laughs> คำถามมึง ข้อสี่ยอมตายห่าโอ้ถ้าเกิดมีกองกำลังมาฆ่าเหี้ยจริงๆนะกูยอมตายดีกว่า โอ้ยไม่อยู่ดีกว่าครับ มาโอ้ยขำไม่ไหวว่าคอแห้งเลยเอาซะฮาเลยคำถามนี้ มาข้อที่ห้าครับข้อสุดท้ายแล้ว คุณอยากได้อะไรถ้าเป็นตัวเหี้ยนะ ขอโบกับความน่ารัก อ๋อเหี้ยติดโบเหรอโอ้ยน่ารักเกินโมเอะขอ เค วัน เอ็ม สิบหก อาร์ พี จี และอาวุธที่มากมายมึงจะไปฆ่าใครวะไอ้สัตว์โอ้ย ข้อสามขอตายแล้วเกิดใหม่ขอขอไม่ยอมเป็นเหี้ยใช่ไหม ข้อสี่ ขอเป็นเหี้ยอีกสักชาติ โอ้โห โอ้ยมึงเขาโคตรคำถามกูขอคารวะเลยมึงคิดได้ยังไงวะโอ้ยจี้ว่ะโอ้ยตอบถ้าเป็นผมนะตอบข้อหนึ่งอ่ะมาดูคำตอบกันดีกว่าครับ มาดู เฮียแอบแบล เฮียแอบแบล โอ้ยเฮียแอบแบล คุณเป็นเฮียที่น่ารักมากอ่าถูกต้องถูกต้องแสดงว่าแอปนี้นี่เชื่อถือได้ครับแสดงว่า Domies เป็นคนน่ารักนะฮะแหมตบมือเขาหน่อย โอเคแค่นี้พอจบ